พวกเราก็มารับหน้าที่ถ่ายทอดรายงานสดการบิณฑบาตของท่านสมณะท่านสิกขมาศค่ะ วันส่งท้ายปีใหม่ วันส่งท้ายปีเก่าค่ะ ยังไม่ถึงปีใหม่นะคะ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 ค่ะ
ค่ะบรรยากาศช่วงเช้านะคะก็ เย็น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 
บ้านราชอากาศเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทุกคนนะคะก็ตื่นเช้ากันมาค่ะเพื่อที่จะมาใส่บาตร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 
ใช่ค่ะ สังเกตว่าแบบแต่ละคนนะคะ เตรียมแบบอาหารสำหรับใส่บาตรเตรียมตัวมาดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตี 5ตี 5:30นี่ก็ทยอยกันมาในจำนวนเยอะมากๆเลยค่ะ น้ำใจค่ะ น้ำใจพอจะสังเกตเห็นบ้างไหมคะว่าสิ่งที่เขานำมาใส่บาตรนะคะก็มีอะไรบ้าง
ค่ะสิ่งที่ส่วนใหญ่ของชาวอโศกนะคะ ประเพณีเราก็จะไม่นำเนื้อสัตว์เข้ามา แล้วก็เห็นได้ว่าไม่มีดอกไม้ไม่มีธูปเทียนนะคะ แต่จะเป็นพืชผักผลไม้ที่ไร้สารพิษด้วยนะคะ เพราะว่าชาวอโศกเราเนี่ยก็นิยมแบบไร้สารพิษค่ะ พวกผักผลไม้ที่นำมาถวายให้กับท่านสมณะท่านสิกขมาศหรือว่าบางอย่างก็เป็นขนมที่ทำเองจากบ้านด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่แล้วก็น่ากินนะคะ แม้จะเป็นแค่พืชผักผลไม้ธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันไร้สารพิษค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีความบริสุทธิ์แล้วก็มีความพิเศษเหมือนดังที่สมณะสิกขมานะคะ ก็ถือศีลมีความบริสุทธิ์ด้วยเช่นกันค่ะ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 
วันนี้ค่ะแถวบิณฑบาตของท่านสมณะสิกขมาศก็มี2แถวนะคะในที่อาคารบวรด้วยนะคะ แล้วก็ที่ทางด้านหน้าค่ะ สำหรับวันนี้พี่น้องเราก็มากันจากหลายจังหวัดเลยนะคะ ก็เป็นความอบอุ่นของชาวอโศกค่ะ ที่เป็นการรวมญาติรวมพี่รวมน้องกันในการในฟ้าดิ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 นฟ้า
ค่ะก็ผู้คนที่จะมาใส่บาตรค่ะก็จะมีทั้งเด็กค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบเด็กนักเรียนก็มากันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนักเรียนนี้ก็จะมีผู้ปกครองของนักเรียนค่ะที่มาช่วยนักเรียนนะคะ ทำแบบซุ้มต่างๆเงี้ยค่ะ มาเยี่ยม ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เหมือนแบบว่าได้มาพบปะเจอหน้ากันเนาะคะพี่น้องพี่ศิษย์เก่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละบวรแต่ละชุมชนเนาะก็มาอยู่รวมกันในตรงนี้ตอนช่วงเช้านะคะที่ใส่บาตรค่ะ
ค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยนักเรียนสมาสิกขาราชธานีอโศกอะค่ะ ไม่ค่อยได้ใส่บาตรตอนเช้ายกเว้นช่วงงานค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์ดียามดีในวันของสุดท้ายของปีอะค่ะ เพื่อนของตัวน้ำใจเองเนี่ยก็มานะคะ ทั้งเพื่อนพี่น้องก็มาใส่บาตรกันเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังสังเกตยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าก็มาแล้วค่ะ เพราะว่าก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันเราไม่ได้ใส่บาตรนาน ทั้งที่เราก็อยู่วัดอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นแบบอีกมุมนึงนะคะ ด้วยความที่เป็นนักเรียนเนาะยังแบบมีแรงยังแข็งแรงอยู่นะคะ ก็มาช่วยกันแบบว่าถ่ายบาตรด้วยค่ะ แบบมาช่วยอามาช่วยผู้ใหญ่เงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแรงแข่งขันหนึ่งที่แบบได้มีส่วนร่วมช่วยกันถึงแม้จะไม่ได้ใส่บาตรนะคะ
ก็เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ อย่างทางทีมศีลแปดค่ะ ก็มาร่วมใส่บาตรด้วยเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้แถวบิณฑบาตค่ะ ก็มีสองสายค่ะ คือแถวของท่านติขะวิโรนะคะ และท่านสมณะผืนฟ้าอนุตโรค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแถวของท่านสมณะบินบนธีระจิตโตค่ะ
ค่ะภาพบรรยากาศการใส่บาตรแบบนี้ก็เป็นการรักษาวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่ซาบซึ้งในทุกๆ ครั้งที่ได้แบบมาร่วมอยู่ในบรรยากาศการใส่บาตรแบบนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าเวลาเราถ่ายบาตรเนี่ยเราก็จะถ่ายแล้วก็มารวมกันในเข่งเดียวค่ะ เพราะว่าเมื่อถ่ายบาตรเสร็จแล้ว อาหารหรือว่าขนมผลไม้ที่พ่อแม่พี่น้องได้ใส่มา เราก็จะมารวมกันแล้วก็ค่อยมาแบ่งปันกันกินค่ะ เพราะว่าพวกเราอยู่กันแบบระบบสาธารณโภคีค่ะ
ค่ะการใส่บาตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งนะคะ
เสียสละนี่แบบเสียสละยังไงคะอยากให้แบบอธิบายรายละเอียดให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟังค่ะ
ก็เป็นการเสียสละที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะได้บุญด้วยได้กุศลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งถือว่าการใส่บาตรนี้นะคะ ก็แบบร่วมกันอธิษฐานแต่ว่าในรูปแบบที่ไม่ใช่การขอค่ะเป็นอธิษฐานที่แบบว่าตั้งจิตที่จะแบบตั้งใจทำความดีตั้งใจเปลี่ยนแปลงอะไรในตนเองอย่างนี้นะคะ
เป็นการ ใช่ ค่ะ อยากถามน้ำใจค่ะว่า ปีนี้ค่ะ แบบวันนี้นะคะ ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ ปีใหม่นี้น้ำใจมีตบะหรือว่าแบบอยากตั้งใจทำอะไรบ้างคะ
อ๋อปีใหม่นี้นะคะก็ตั้งใจว่าใกล้จะเป็นอย่างปีนี้ค่ะเป็นม.5 เทอม2แล้วปีหน้าก็จะเป็นม.6 ก็เลยคิดว่าจะพัฒนาตัวเองพยายามตั้งใจเรียนให้ได้แบบไม่โดดเรียนหรือว่าเราก็มีการบ้านแล้วก็ทำให้ส่งอยากเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องรุ่นน้องให้มากๆค่ะเพราะว่าอาจจะใกล้เป็นปีสุดท้ายที่เราจะได้เป็นรุ่นพี่สัมมาสิกขาแล้วก็เป็นปีที่เราจะต้องออกไปสู่ภายนอกด้วยค่ะ
เดี๋ยวว่าคุยกับพี่ขออนุญาตคุยกับพี่คุยสักหน่อยค่ะ เป็นศิษย์เก่านะคะ ที่มาอยู่ทำงานช่วยที่วัดค่ะ โอ้ทันไหมคะเนี่ย ไม่น่าทัน ไม่ทันแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวใส่บาตรก่อน พี่คุยนะคะ ก็เป็นศิษย์เก่าที่จบที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะ แล้วก็ยังมาช่วยงานอยู่ที่วัดนะคะ มาอยู่กับแม่นิดค่ะ ก็เป็นหลายๆคนนะคะ เป็นศิษย์เก่าที่ยังตั้งใจมาช่วยงานที่ในหมู่กลุ่มค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนากับน้องๆศิษย์เก่าทุกท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยนะคะ เจริญธรรมค่ะ มาจากไหนเหรอคะ
มาจากลำปางค่ะลูก
ลำปางเหรอคะ มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
มาตั้งแต่วันที่26
อ๋อ26ใช่ไหมคะ วันนี้เมื่อวานนี้ วันนี้เป็นวันใส่บาตรวันแรกหรือเปล่าคะหรือใส่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไปเมื่อวานแล้วค่ะลูก ขาดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ก็นานๆทีใช่ไหมคะ ได้มาที่ราชธานี
มาที่ งาน
อ๋อทุกครั้งที่มีงานเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ก็อันนี้เอาอะไรมาใส่บ้างคะ
ก็มีข้าวสวยมีขนมเปี๊ยะขนมต้ม
ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
ญาตินะคะคุณอามาจากจังหวัดไหน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมงานค่ะ ก็เห็นได้นะคะว่าเราเนี่ยชาวอโศกแต่ละท่านไม่ได้นำเนื้อสัตว์นะคะมาใส่อาหารค่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็เคยท่านก็เคยบัญญัติไว้นะคะว่าเราเนี่ยห้ามถวายเนื้อสัตว์แก่พระสงฆ์ห้ามค้าเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ เราก็เลยสืบสานประเพณีนี้ต่อมา
ค่ะก็จะเห็นนะคะว่ามีเด็กเล็กๆค่ะ ก็มาใส่บาตรด้วยกันนะคะ ก็เป็นสีสันเนาะ ก็มีความน่ารักน่าเอ็นดูค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือให้ว่าแบบว่าเราปลูกฝังวัฒนธรรมให้กับน้องๆเด็กๆน้อยๆตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะเพื่อที่แบบเติบโตมาจะยังสืบสานวัฒนธรรมต่อเหมือนอย่างรุ่นพวกเรานะคะที่กำลังแบบว่า เผยแพร่วัฒนธรรมที่ถูกต้องแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมอยู่ตอนนี้นะคะ
มีญาติญาติเรานะคะ ก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ น้องเมยค่ะเจริญธรรมค่ะ
แนะนำค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะมาฉลองปีใหม่ที่บ้านราชค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ได้มากี่ครั้งแล้วคะ
คือปีร่วมงานปีใหม่นี้ครั้งแรกค่ะ
มีอะไรประทับใจในงานนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ ชุมชนกับญาติธรรมกับ คนที่มาร่วมงานต่างยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเตรียมใส่บาตรค่ะ ที่นี่ก็จะมีแต่รอยยิ้มนะคะ มาอยู่ที่บ้านราชก็อบอุ่นดีค่ะ เดี๋ยวน้องเมย์ก็จะไปพูดคุยกับ พี่ๆนะคะ ที่มาร่วมใส่บาตร
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับพี่ๆนะคะซึ่งตอนนี้นะคะพี่ๆก็ได้มาอยู่ในบรรยากาศการใส่บาตรค่ะเจริญธรรมค่ะคุณพี่ชื่ออะไรกันคะ
พี่ปาค่ะ
พี่ๆมาจากที่ไหนคะ
เป็นคนอุบลค่ะอยู่ในเมืองค่ะ
มาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่อายุตั้งแต่เด็กเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เข้ามาที่นี่ใช่ไหมคะก็พี่ก็มาใส่บาตรทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเป็นแบบพี่ๆวัยรุ่นเนาะก็แบบน้อยมากที่จะเห็นเข้ามาแบบในบรรยากาศในแบบที่แบบนี้ค่ะที่แบบมาอยู่ที่นี่มาเห็นที่เนี่ยค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่ะให้พี่ขวัญตอบก่อน
รู้สึกยังไงเหรอ คุ้นเคยอะค่ะ เพราะว่าเจอตั้งแต่เด็กก็เลยไม่ได้แปลกอะไร เข้ามาแต่อนุบาลอะ
แต่อนุบาลรู้สึกว่าเวลาเข้ามาใส่บาตรทุกปีจะเหมือนมีกำลังใจในการที่ทำสิ่งดีๆเหมือนกลับบ้านเจอน้องๆเจอคนทำความดีแล้วมันรู้สึกประทับใจค่ะ
ค่ะก็ขอให้มาเจอกันในทุกๆปีนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ชมทางบ้านในอีกหลายๆท่านนะคะพี่ๆสองคนก็เป็นตัวอย่างที่น่ารักมากๆเลยค่ะมาตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาคุ้นเคยค่ะแบบเหมือนได้กลับบ้านเลยค่ะ
เพราะว่าชาวโศกเราก็อยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีแบบตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นนะคะไปจนถึงแบบผู้สูงวัยค่ะ
ใช่ค่ะแบบทุกเพศทุกวัยเลยสังคมสาธารณโภคีของเราแบบดูแลกันแบบเสมือนพี่น้อง
เป็นบวร
แม้ว่าจะมาแบบต่างจังหวัดต่างที่อะไรแบบนี้นะคะ
ในสังคมที่ดีแล้วก็มีการแบ่งปันกันนะคะโดยเฉพาะในการแบ่งปันแจกจ่ายไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆนะคะอย่างที่บ้านราชก็จะมีการปลูกผักไร้สารพิษแล้วก็มีศาลาแบ่งปันมีการจัดกิจกรรมที่จะในวันสำคัญค่ะก็จะมีการแจก พืชผักนะคะซึ่งเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ตอนนี้นะคะแถวของทั้งสองฝั่ง สมณะสิกขมาศนะคะก็บิณฑบาตจนจะมาประจบกันแล้วค่ะซึ่งก็น่าจะใกล้สิ้นสุดการบิณฑบาตและก็การใส่บาตรในช่วงเช้านี้แล้วนะคะ
ในวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมหลากหลายที่น่าสนใจค่ะซึ่งก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ติดตามได้ทาง Boonniyom TV ค่ะวันนี้นะคะก็มีหลายจุดค่ะทั้งเรื่องของการ สาธิตการเพาะผำค่ะซึ่งเป็นพืชจิ๋วมหัศจรรย์ค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าไฮไลท์ของงานนี้นะคะที่แบบเขาชอบมากเลยก็คือเนี่ยค่ะสอยดาวค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
เมื่อวานนี้มีคนมาต่อแถวกันเยอะมากค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบใครมาก็จะสอยได้นะคะต้องเข้าไปชมนิทรรศการภายในร้านดินอุ้มดาวก่อนค่ะเพื่อไปเรียนรู้วิธีการแยกขยะค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็จะถ้ามาตอบคำถามได้เราก็จะมีสิทธิ์
ใช่
สอยดาวนะคะได้คนละหนึ่งครั้งค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งรางวัลใหญ่ของเรานะคะก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้าค่ะ
โอ้โหมีใครได้ไปหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะน้ำใจก็ไปสอยมาเหมือนกันค่ะแต่ว่าได้ไม้หนีบผ้ามาค่ะ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าเราก็ได้นำมาใช้ต่อ เพราะว่าสิทธิ์แบบนี้นี่ก็คือเราก็แค่เอาความรู้ในการแยกขยะนะคะ มาเป็นสาระให้กับเราไปตอบคำถาม แล้วเราก็จะได้สิทธิ์มาค่ะได้การสอยดาว
เมื่อวานนี้นะคะ จุดที่แถวยาวมากๆอีกจุดหนึ่งก็คือเครื่องมือการเกษตรค่ะเมื่อวานใครได้ไปดูบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะน้ำใจกับสตางค์ค่ะ เมื่อวานนี้ได้ไปทำคลิปที่ตรงนั้นค่ะ เครื่องมือการเกษตรก็คือพ่อแม่พี่น้องเนี่ยต่อแถวกันยาวมากเลยค่ะ แล้วก็ ได้ข่าวมาว่าจำกัดสิทธิ์นะคะ ก็เป็นคนละอย่างละ2ชิ้นค่ะ ประมาณนั้นค่ะ เพื่อที่จะได้
เขาขายอะไรบ้างคะ
ก็ขายพวกมีดจอบเสียมพร้าค่ะ ใบเลื่อย ใบตัดหญ้าก็เมื่อวานนี้ได้ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านท่านหนึ่งค่ะ เขาก็ได้มาซื้อค่ะ ก็แนะนำว่า ตรงเนี้ยค่ะดีเป็นสินค้าที่แบบ ถ้าเป็นช่างหรือว่าเป็นช่างเครื่องมือทำงานที่บ้านก็มาซื้อได้นะคะ ราคาถูกแล้วก็ของมีคุณภาพด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อยากจะบอกว่างานกสิกรรมเพื่อฟ้าดินของเรานะคะ มีครบเครื่องค่ะ นอกจากเครื่องมือการเกษตรนะคะ ก็จะมีร้านต้นไม้ค่ะ ร้านปุ๋ยต่างๆนะคะ ทั้งไม้สวนไม้ป่า สวนครัว ไม้ประดับดอกไม้อะค่ะ มีแบบขายเป็นร้านเป็นแถบเลยนะคะ เมื่อวานตอนเช้านี่ก็แบบก่อนที่ร้านยังไม่เปิดนะคะ ก็มาเข้าแถวแบบยาวเป็นกิโลเลยค่ะ เห็นแล้วก็แบบน่าทึ่งมากถึงแบบพ่อแม่พี่น้องที่แบบว่า รักในการปลูกต้นไม้การทำเกษตรนะคะ ซึ่งกติกาก็มีคล้ายๆกันกับเครื่องมือการเกษตรเลยค่ะ ก็จำกัดจำนวนคนละ 5 ต้นค่ะ แล้วก็คนละ 15 นาทีในการเลือกคัดสรรนะคะ
โอ้โหแสดงว่าได้รับความ
เพราะว่า
ตอบรับจากพี่น้องนะคะที่มาเลือกซื้อต้นไม้กันมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ การแบบว่ามีสินค้าราคาถูกแบบนี้นะคะ
นอก ค่ะ
ก็
ค่ะ
อยากแบบว่าสอนให้ผู้ที่มาซื้อลูกค้าของเรานะคะ แบบมีเสียสละมีน้ำใจแบบเผื่อแผ่ผู้อื่นด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วก็ทางฝั่งตรงข้ามของต้นไม้ค่ะเมื่อวาน ก็ได้ไปดูทางที่ปลูกผักค่ะผักใบใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ตอนที่ฟังวิทยากรบนเวทีงานเพื่อฟ้าดินก็มี ญาติธรรมอะค่ะที่รู้จักกับชาวอโศกก็บอกว่าเคยมาแอบดูที่สวนชาวอโศกค่ะว่าทำไมแบบผักมันถึงดูบานดูสวยจังก็เราก็ทำแบบไร้สารพิษมาด้วยค่ะแล้วเราก็มีการปรุงดินได้ยังไงก็ทางเราก็พอมีความรู้แล้วเราก็ในงานนี้ก็อยากจะแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาร่วมงาน อยากจะบอกเคล็ดลับค่ะในการทำกสิกรรมยังไงทำไม ผักโตจังหรือว่ากำจัดหนอนกำจัด โรคพืชอย่างไรค่ะค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องใช้เคมีเนาะเราก็ทำได้ค่ะอย่าง B16 ใช่ไหมคะที่หมักกับทองหลางเหรอคะ เมื่อวานก็มีการสาธิตเนาะแล้ววันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีอีกนะคะ
ค่ะนอกจากมีแบบพวก ของเกี่ยวกับเครื่องมือการเกษตรมาขายแล้วนะคะ ก็ยังมีบริการเนี่ยค่ะแพทย์แผนไทยค่ะนวดฟรีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปรึกษาเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะ เมื่อวานพี่น้องก็มาให้ความสนใจมากเลยเนาะเพราะว่าเขาจะมีทั้งการนวดแล้วก็การขายยาสมุนไพรค่ะ ซึ่งดูแลโดยหมอพื้นบ้านนะคะ หมอแตงค่ะ แล้วก็มีคุณหมอท่านอื่นๆด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะที่ซุ้มของแพทย์วิถีธรรมค่ะ พืชพื้นบ้านวันนะเก้าก็จะมีการเผยแพร่วิธีการปลูกพืชผักพื้นบ้านที่ปลูกง่ายตายยากค่ะ แล้วก็ยังมีการสาธิตโซลาร์เซลล์มีการเสวนากันนะคะ แล้วก็มีการสาธิตการทำอาหารที่แบบน่าทานมากค่ะ จะเป็นสลัดโลที่ทำจากผักดาวดอยค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ผักดาวดอยที่เราคิดว่าเป็นวัชพืชเนี่ยค่ะ
ดาวดอยนี่รสชาติเป็นยังไงล่ะคะพี่อุ๋มหนูยังไม่เคยกินเลยค่ะ
รสชาติทานง่ายค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบเฉพาะตัวค่ะ เป็นแบบ เมนูอาหารที่สดชื่นมาก แล้วก็เอาไปทำชาได้ด้วยค่ะ
ว้าว
ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามนะคะ
น้ำใจต้องไปลองแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปลองแล้วล่ะค่ะเพราะว่าในงานนี้นะคะนอกจากมีพืชผักแบบไร้สารพิษที่เราอยากจะโชว์วิธีการทำก็มีผักพื้นบ้านนี่แหละค่ะที่เราควรจะลองนะคะเพราะว่าบางอย่างก็คุณสมบัติคุณประโยชน์มันก็เยอะมากแต่ว่าตัวเราเองก็เหมือนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ากลิ่นหรือว่าเพราะอะไรแต่จริงๆคือคุณสมบัติประโยชน์มันเยอะค่ะก็ต้องลอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะก็เพราะว่าถือว่าเรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะเราก็ควรที่จะแบบมาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของด้านต่างๆในการดูแลสุขภาพของเราเองด้วยค่ะ
แล้วค่ะ
แล้วก็ที่อีกบูธหนึ่งนะคะ ที่ป้าอุ๋มได้ไปมาค่ะชมรเชียงใหม่ค่ะ ยกมาที่นี่แล้วค่ะ
โอ้ได้ข่าวว่าขายแบบ0 บาทเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทานในร้านทานฟรี0 บาทค่ะ แต่ถ้ากลับบ้านเราก็จำหน่ายในราคาถูกค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นการแสดงนิทรรศการกินได้ค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำอ้อยที่ขนมาประมาณ 500 กิโลนะคะใส่รถ6 ล้อมาค่ะ
โอ้
ก็เอามาบริการพี่น้องแบบสดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ ที่ซุ้มของลานนาอโศกค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะมีคนไปใช้บริการเยอะไหมคะ
โอ้โห เมื่อวานก็ถือว่าคนไม่แน่นมากค่ะ สบายๆ แล้วก็มีทั้งการขายพวก ข้าวไร้สารพิษนะคะ แล้วก็ขายถั่วไร้สารพิษค่ะ ในราคาที่ขาดทุนเลยค่ะน้าต่าง
เมื่อพูดถึงเรื่องอาหารแล้วนะคะเมื่อวานตรงตลาดอาหารค่ะตลาดอาหารตรงด้านหน้าของอาคารบวรก็คนยังแน่นตลอดจนถึงช่วงปิดร้านปิดตลาดเลยนะคะเพราะว่าตลาดเราเนี่ยขายในราคา5 บาทค่ะซึ่ง5 บาทเนี่ยเหมือนฟังแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะได้เยอะหรือเปล่าจริงๆก็คือ5
ค่ะ
บาทก็คืออิ่มค่ะ10 บาทก็คืออิ่มแปร่เลยค่ะค่ะ
ค่ะ <laughs> เป็นราคาย้อนยุคนะคะเนี่ย 5 บาท
ใช่
เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกอย่างน้อยก็30
ใช่ค่ะ
50ค่ะ
เมื่อวานก็ น้ำใจนะคะได้ลองชิมส้มตำผัดหมี่โคราชก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วหน้าต่างอะค่ะชอบกินอะไรบ้างคะ
ค่ะเมื่อวานนะคะก็มีที่ชอบนะคะก็จะเป็นข้าวหมูแดงค่ะของชุมชนปฐมอโศกค่ะ แล้วก็มีข้าวจี่ด้วยค่ะกินตอนเช้าๆนี่ สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วเมย์ได้กินอะไรบ้างคะเมื่อวาน
โหของเรานะคะ แวะไปมุมขนมบ้างค่ะ ของเรานี่ป๊อปคอร์นเลยค่ะ แบบของศีรษะนะคะ แล้วก็จะมีแบบนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะของเกาหลีนะคะ ก็มาช่วยตรงมุมแบบทำป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ใครที่แบบไปช่วยตรงมุมนั้น หรือว่านักเรียนสมาสิกขาที่ทำอยู่ซุ้มนั้นก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนภาษาแบบได้เห็นบรรยากาศของแบบการเป็นอยู่ของนักเรียนเกาหลีด้วยเนาะเขาก็มาศึกษาวิถีชีวิตของพวกเราด้วยเหมือนกัน
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเนาะที่เราเล่ามา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีอาหารแบบหลากหลายเมนูเยอะมากๆจริงๆค่ะในแต่ละภาคก็แบบมาขนกันมาเต็มที่เลยค่ะ
หลากหลาย ใช่ค่ะ ค่ะเรียกว่างานนี้ก็มาฉลองปีใหม่ด้วยการมาเป็นผู้ให้กันนะคะมาแจกพี่น้องประชาชนมาขายขาดทุนค่ะ
ใช่ค่ะแบบหลายๆท่านนะคะ ก็มักจะสงสัยว่าแบบขายราคาถูกอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ขาดทุนหรอไม่อะไรคะขาดทุนค่ะแต่ว่าขาดทุนคือกำไรของเรานะคะ เราตั้งใจที่จะเป็นผู้ให้อยู่แล้วเป็นต้นแบบของการเสียสละค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะศิษย์เก่าค่ะพี่ปอนนี่จากสีมาอโศกก็ได้มาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะวันนี้หลายชุมชนค่ะที่มาจัดบูธมาขายสินค้าราคาต่ำกว่าทุนนะคะ วันนี้พี่น้องเราก็เดินทางมากันตั้งแต่เช้าเลยค่ะบางคนนี่แบบออกมาจากบ้านตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5เลยนะคะเพื่อมารอซื้อสินค้าค่ะ ตอนนี้แถวบิณฑบาตของท่านสมณะก็ ครบแล้วนะคะ สำหรับพี่น้องที่แบบเพิ่งเดินทางมาถึงก็ยังสามารถมาร่วมใส่บาตรได้ค่ะ มีพี่พิมพ์นะคะ จากกรุงเทพค่ะก็พาครอบครัว มาใส่บาตรด้วยนะคะ
ในงานนี้ก็ไม่ใช่แค่ญาติธรรมนะคะ บางส่วนก็อาจจะมี ชาวภายนอกอะค่ะที่มาซื้อสินค้าเห็นพวกเราใส่บาตรก็อาจจะมาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะ
พี่น้องประชาชนก็มาร่วมใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเห็นว่ามารอซื้อสินค้าตั้งแต่เช้าเลยค่ะค่ะ
ตอนนี้ท่านสมณะก็เดินผ่านที่ร้านดินอุ้มดาวค่ะที่นี่ก็จะเป็นนิทรรศการขยะเพื่อมวลมนุษยชาตินะคะจัดโดยบวรสันติอโศกกรุงเทพมหานครแล้วก็ชาวบวรราชธานีอโศกค่ะข้างในเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานพี่ต่างได้เข้าไปดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มันจะมีประมาณ 6 จุดค่ะทั้งหมดก็จะมีขยะสดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขวดพลาสติกค่ะ แล้วก็พลาสติกในรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ที่เขาจะแบบแยกทองแดงขายค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายก็จะเป็น พวกขยะติดเชื้อค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าค่ะมือสองค่ะมาขายจำหน่ายอยู่ข้างในด้วยค่ะ
ข้างนอกก็มีเสื้อผ้าแจกฟรีด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ซึ่งในมุมตรงกลางด้านในร้านดินอุ้มดาวนะคะ ก็จะมี ประดิษฐ์ handmade ค่ะ เราก็จะมีของแบบกุ๊กกิ๊กเล็กๆน่ารักนะคะ แบบไว้ให้ท่านใดนะคะ ที่มีไอเดียดีๆเก๋ๆนะคะ ไปประดิษฐ์ของ handmade และนำกลับบ้านไปเป็นของตัวเองได้ด้วยค่ะ ถือเป็นที่ระลึกจากงานของเราด้วยนะคะ
เมื่อวานได้ไปชิมผักทอดด้วยนะคะ เป็นผักวันนะเก้าค่ะ ผักวันนะเก้าก็ประเภทที่แบบเราหาได้ง่ายใช่ค่ะ ผักเลี้ยงง่าย เป็นผักชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดน้ำจิ้มหลาย ๆ สูตรค่ะ รับรองว่าถ้าคุณผู้ชมได้ไปชิมแล้วก็จะติดใจแน่นอนค่ะ
ค่ะในงานนี้นะคะก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผำเนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ เมื่อวานก็ได้ไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวที่เส้นทำจากผำด้วยนะคะ ก็อร่อยมากค่ะ
อ๋อเส้นก็ทำจากผำได้ด้วยเหรอคะเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ
ผสมผำไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีวัฟเฟิลค่ะวัฟเฟิลที่ใส่ผำด้วย
อ๋อ
เมื่อวานนี้นะคะ ตรงนิทรรศการผำค่ะตรง บริเวณสวนเพื่อฟ้าดินนะคะ ทางขึ้นอาคารบวรเลยก็มีการให้ลองชิมฟรีค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากผำอย่างทอดมันค่ะ ทอดมันผำอร่อยมาก น้ำจิ้มก็แบบรสเด็ดมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าผำตัวเดียวเนี่ยพืชจิ๋ว superfood ใช่ไหมคะเอาไปแปรรูปได้หลายผลิตภัณฑ์เลยค่ะ เรียกได้ว่าปลูกเลี้ยงใส่น้ำใส่ปุ๋ยให้นิดหน่อย เอาไปล้างล้างล้างเอามาแปรรูปได้เยอะแยะเลยค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้ลองเลี้ยงผำดูค่ะ เลี้ยงง่ายนะคะ ปลอดภัยได้อาชีพด้วยนะคะ ทานง่ายด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ถูกเนาะได้ประโยชน์สูงมากนะคะ มีโปรตีนสูงมากค่ะ แล้วก็พี่น้องประชาชนก็เอาไปพึ่งตัวเองทำเองที่บ้านได้ค่ะ ตอนนี้ท่านสมณะก็บิณฑบาตนะคะ มาถึงบริเวณของจุดที่ขายขนมครกแล้วก็วัฟเฟิลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะที่มีวัฟเฟิลผัง
ค่ะ มีทั้งวัฟเฟิลแล้วก็ขนมครกเลยค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะน้ำใจได้ไปช่วยแคะขนมครกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ขาดสายเลยนะคะ ลูกค้าทั้ง ญาติธรรมเราที่มาขอลองชิมหน่อย แล้วก็ ผู้คนที่มาซื้อค่ะ เรียกได้ว่าทำ5 กิโลนะคะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ขนาดหมดเกลี้ยงแล้วก็ยังจะมีลูกค้านะคะที่มาถามอยู่ว่าแบบหมดหรือยังอยากกินก็วันนี้นะคะ ก็ยังเปิดบริการอีกครั้งค่ะ แล้วก็จนถึงวัน ที่1เลยนะคะ3วันด้วยกันค่ะ เปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ6 โมงครึ่งค่ะ
ก็ฉุยเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อยากให้มาลองชิมนะคะ วันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีไส้ผำหรือเปล่า แต่ว่ามีเป็นหน้าต้นหอมค่ะ โรยต้นหอม สำหรับใครที่ชาวหนุ่มครกนะคะ
FC ขนมครกต้องมาลองนะคะ แล้วก็บูธต่อไปนะคะก็จะเป็นบูธของลานนาอโศกค่ะที่ยกชมรเชียงใหม่มาไว้ที่นี่เลยค่ะเป็นนิทรรศการกินได้นะคะเดี๋ยวประมาณ 8 โมงค่ะก็จะเปิดบริการค่ะเมื่อวานค่ะเขาก็สาธิตการทำอาหารไม่อร่อยค่ะแต่ว่าทานแล้วสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงแล้วก็อายุยืนค่ะ
อาหารไม่อร่อยนี่พี่อุ๋มชิมแล้วอร่อยหรือไม่อร่อยคะ
ก็อร่อยทุกเมนู
อร่อยใช่ไหมคะ
ช่วงนี้เจริญอาหารค่ะแล้วก็ยังมีน้ำผักปั่นด้วยค่ะที่เขาเอามาบริการพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็จะมีการให้ความรู้ที่ใช้ผักพื้นบ้านมาทำเป็นน้ำผักปั่นได้แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยค่ะแต่ว่าเราใช้ความหวานจากกล้วยสุกนะคะเป็นอาหารสุขภาพค่ะแล้วก็ที่บริเวณร้านนี้นะคะก็จะมีการขายถั่วขายข้าวในราคาขาดทุนค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมงานนะคะก็เลยปิดไว้ก่อนค่ะจะเปิดบริการอีกทีตอน 8 โมงเช้าค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการบิณฑบาตแล้วก็งานเพื่อฟ้าดินด้วยนะคะที่เรา ถ่ายทอดให้พี่น้องได้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะทาง Boonniyom TV ค่ะตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ขอบคุณ